ปล่อย ปล่อยเบ็ด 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 โอ้ เนาะ ครับ ยังไงนี่ ปล่อยเบ็ดลง ปล่อยเบ็ดลง
อ้าว มาแล้วครับผม ครับพี่น้องครับ อันนี้พี่น้องเฮาเพิ่นก็มาใส่ด่างครับ มาเป็นหมู่กันแล้วครับ มื้อนี้ โอ้โห โอ้ ครับพี่น้องครับ คุณนะ ตัวนี้แปโลครับพี่น้องเอ้ยนี่ กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่บุสุคนครับผม มื้อนี้ก็พากันมาใส่เบ็ดที่เก่าครับพี่น้อง มากับทิดวัดที่เก่าครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้พากันมาใส่หนองหานนะครับพี่น้อง ครับ ใส่เบ็ดหนองหานครับผม มื้อนี้ผมกลับมากับทิดวัดที่เก่าครับพี่น้อง อาทิวัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาหนองหานคือเก่าครับ
หนองหานเนาะ
นี่คือรอบสองเนาะ
รอบสอง ไม้นี่รอบสอง
ไม้นี่คือรอบสอง ไม้นี่มานี่รอบสอง แต่ว่ารอบแรกนี่ก็หมานทุกคน ก็เลยว่าสิมาซ้ำมึงอีกว่าสิหมานคือเก่าบ่ เออ บัดยามเว็นกับยามแลงบ่คือกันเด้บัด
แม่นครับ ยามแลงกับยามคืนบ่คือกัน ยามคืนมันจะมืดตัว
เออ ยามคืนสิมืด เอ้า ผู้ใดยักนี่ มันเดือดเฮาอยู่บ่
เออ
บ่เดือดตัวบ่
นี่แหละครับพี่น้อง ก็หาใส่น้ำสิแหละครับ สิเป็นอันผักเกษตรน้ำเนี่ยนะครับ เป็นป่าบัวเนี่ยครับ เป็นเขี้ยผักบุ้งเนี่ยพี่น้อง ก็ใส่ไปจังซี่แหละครับผม ไปเลี้ยงสิแหละครับ อ่ะ นี่ครับ พี่ตาก็ใส่มาแล้วครับ ได้ประมาณ ครับ พากันมานี่สองงวดแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำห้วยนะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำไฮ่นาครับผม ทุกเทียใส่น้ำห้วยปวดขาขนาดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็พาทิดวัดมาครับ ใส่น้ำนาที่เขาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดนาครับพี่น้องเนี่ยครับ น้ำมันจะท่วมมาจักหน่อยเนี่ยครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้พี่น้องเฮาเพิ่นก็มาใส่ด่างครับ มาเป็นหมู่กันแล้วครับ มื้อนี้ อันนี้ใส่แล้วมากู้ตอนไหนครับนี่ อ๋อ มื้ออื่นเช้าแม่นบ่ครับ เอา บ่ได้มายามบ่ ครับ เพิ่นใส่ทิ้งไว้ยามแลงครับพี่น้อง ยามเช้าเพิ่นจั่งสิมากู้ ครับ หมานบ่ล่ะครับ ใส่ทุกเทื่อหมานบ่
โอ้ย บ่ได้มา หว่านของแพง ของแพง
โอ้ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง การหาอยู่หากินครับผม ผู้ลางคนเขาเจ้าก็มักใส่เบ็ด ผู้ลางคนก็มักใส่ด่างครับพี่น้อง แม่น้ำจะกว้างอยู่ครับพี่น้องครับ
เอาเหยื่อหยัง เหยื่อฮวก
ครับผม เอาเหยื่อฮวกครับผม
ตอนแลงจั่งค่อยมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง ถ้าลุ้นกันตอนมายามพุ้นละ เพราะว่าตอนนี้เสียบเหยื่ออยู่ ก็ยังเสียบมาได้ประมาณ 20 กว่าหลัง เหลืออีกประมาณ 70 พุ้นละ
<laughs> มื้อนี้เอาเบ็ดมาหลายจักหน่อยเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับ
กันครับ
สิมาหน่อยมาหลายก็เบิ่งกันว่าตอนแลง
ครับ พุ้นละ เที่ยวยามพุ้นละครับ
โอเคครับผม ครับพี่น้อง ขาเลากลับ พี่น้อง ขาเลากลับ โอ้ย หมูจูๆเลยพี่น้อง พี่น้องครับ หมูจูๆเลยคันนี้ คิดวัด
จับมึงดูมัน
นี่
รวบรวบวะ
เออ หลุดบ่วะคิดวัด
เดี๋ยวค่อยๆดึง เอาเบ็ดนั่นเอา เดี๋ยวมัน
โอ้ ถ้าเบ็ดโจมเนี่ยเราบ่อยากลุยเลยนะเจ้าเนาะ ทิดวัดเนาะ
ห่วย ต้องให้มืออาชีพตัวลุย
มันก็โจมทุกสิ่งทุกอันละ ปลาถ้าปลากิน เออ พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ ทิดวัดว่ายังอยู่ปลาเพราะว่า
ให้เหงาโลดเมื่อกี้นี่
ให้เหงาเลยบ่ โอ้โห นี่เด้ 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 พี่น้องครับ อ้าว มาแล้วครับผม
แหกมัน ตัวที่สอง
ครับ มา พี่น้องครับ ขาเลากลับมาพ้ออีกแล้วครับผม ไปด้วย ทิดวัดจะลงไปเบิ่งดูไปที่นี่ บ่ได้คือ
เอา อยู่ตัว
ช่วงเลากลับตัวนี้พี่น้องเอ้ย
อยู่
อันเด้ ปลาค่อป่นเฮา
ปลาค่อป่น ปลาค่อต้ม ปลาค่อป่น
อันนี้
โอ้ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน เป็นเลาเบ็ดมาพี่น้อง ได้ปลาค่อสามตัว ต้มเลย ต้มกินเบิดเลยครับ เอาใส่เลย พอ แจ่ว
จ้ำแจ่วก็คำใหญ่บ้วยรวดเป็นหยัง พุ่น
ไอ้ปู
เอา บาดนี้
อ่ะ ไปเลยว่าที่นี่ เอาไปให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ให้ปูเพิ่นกินน้ำแซ่บๆ เอาวางไว้ เอาวางไว้เพิ่นดีๆเด้อ มันสิขวางเพิ่นเด้อ เอาก่อน เอาก่อน
ค่อยบ่ โอ้ ผู้ใหญ่เอาก่อนเนาะ ธรรมดาเขาเจ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอาก่อน เด็กน้อยทีหลัง
กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บ
เอา มาเด้อพี่น้อง บัดนี้กินข้าว กินข้าวแล้วค่อยสิไปยามเบ็ดเนาะ
เออ
เอา กินบัดนี้อุ้มน้องไปเรียนวัดพร้อมนี่ ข้าว
มาครับพี่น้องครับ บัดนี้นี่ ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาที่วัดตักซดปลาโซ่พี่น้องเฮา ตอนใหญ่ๆ ด้วย
ลองชิมเบิ่ง ไอ้แซ่บบ่
เป็นไง
เข้าท่าปานเรือ
ใครก็เรียกเปลี่ยนบ่
ใครก็เรียกสองเฮียนอยู่
เอามาพี่น้องมาครับ บัดนี้ครับ ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง พากันมายามเบ็ดรอบแรกครับพี่น้องครับ โอ้ ปลายังไงที่วัด
รอบแรกคนแรกยังบ่รู้เลยครับ
บ่
แต่ว่าได้เห็นแต่หยดๆ ซื่อ
รอบแรกพี่น้องเอ้ย ช่วง 3 ทุ่มมายามเบ็ด อันนี้ โอ้ ปลากดตัวนี้ ห้วย ใส่อยู่เทิงโคกเลยว่ากินตัวปลากดนี่ไหม
อุ้ย
โอ้ เบ็ดหมาน เบ็ดหมานปลากด มาเบิ่งคันต่อไปครับพี่น้อง คันนี้บ่หล่อน โอ้ ที่วัด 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 ฟ้าวเสียบไปเร็ว ฟ้าวเสียบไปเร็ว โอ้ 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 เบิ่งเบ็ดเจ้าหมูบแล้วนี่ โอ้ หมูครับ หมูเนี่ยพี่น้องครับ ปลาไหลอีกแล้วที่วัดเอ้ย ปลาไหลอีกแล้ว ปลาไหลอีกแล้วพี่น้องคุณครับ นั่นครับ ปลาไหลที่วัด ปลาไหล ไหลหน่อย มองพี่หน่อยได้ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ยาวเอเลียด อ่ะ ได้ออมแล้วที่วัดเจ้า เอา ปลาไหล พากันมายามเบ็ดรอบ 3 ทุ่มพี่น้อง รอบแรก ได้ปลาค่อน้อยตัว เอ้ย ได้ปลาค่อตัวหนึ่งครับ กับปลาไหลพี่น้องครับ มีปลาบ่ โอ้ ปลาไหลอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่ โอ้ ปลาไหลใหญ่อีกแล้ว
โอ้ บ่แม่นตายบ่
โอ้
ตายอีหลี
ตาย นะ เออ โอ้ ตัวที่สองแล้วครับพี่น้อง ปลาไหลตัวนี้
เป็นไปได้ไง มื้อนี้มันปลาไหลนี่
มันปลาไหลแล้วมื้อนี้
กินมิ้นใช่ไหม
ไปครับพี่น้อง ได้ปลาไหลตัวหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้นี่ โอ้ คันนี้ยังดิ้นอยู่ฮวก ว่าใส่คัน โอ้ สิวัด เอ้ย
หมุบอีกแล้ว
หมุบอีกแล้ว คุณเหรอ เอ๊ะ หมุบกูจูเลยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ ปาด เอา ลงไปสัมผัสมึงดูเฮา ปลาค่อใหญ่บ่
เออ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ขอเป็นเดือนเลย
ปลาค่อใหญ่ ค่อยว่าคิดวัดว่า
ของไม่ เนี่ย ของไม่วะ โอ้ โอ้ เสียดายเด้อวะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ปาด คิดวัด
แล้วท่านมายามไร
โอ้ย
คุณน่ะ
ดูคนเขาเนี่ย ปาด
เอามายามซะ
ปานมีดาบเร็วที่นี่
ดิ้นนี่จังไงดุกแท้
ปลาดุกอีหลีหัวหน้าวัด เอาขึ้นมาเลย มันสิหลุด โอ้ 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 โอ้
เกือบตัวนี้
เออ แม่น แม่นบ่หัวหน้า ไปเบิ่งดู แม่นบ่ ไปเบิ่งดู
โอ้ ล็อกแรกเห็นแล้ว
ล็อกแรกบ่ เอาขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่ง ล็อกแรก
มันของมาทางใดแน่ละบาด
อันนี้ อันนี้
โอ้ เชือกเลย
โอ้ย นี่เชือกผักบุ้ง
กันยากเว้ย
ไปพี่น้องครับ โอ้ เสียงปลาโศก โอ้ สิวัดเอาเร็ว สิวัด
เอามันกล้วยดิ ใช่ละ
ลองดู ลองดู
ขึ้นไปใส่ละเพิ่น
โอ้ ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ นี่
เอาหน่วยกล้วย
หน่วยกล้วยนี่ หน่วยกล้วยตานีวะ
เออ หน่วยกล้วยตานี
มาที่วัด มา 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 จมอีกแล้วครับนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแต่คันจมๆ ครับ มันเคลียร์ผักบุ้งมันหลาย เคลียร์ผักบุ้งเนี่ย เคลียร์ผักเกษตรน้ำเนี่ย แต่ว่ามีดิ้น มีดิ้น ลอกแรกอีกแล้ว
อ่ะ สะสมแต้ม
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวตัวนี้ โอ้ เขาแก้ม
เขาข้างแข็ง
ใส่สะสมแต้มไปเรื่อยๆ หมุบอีกแล้วบ่ หมุบอีกแล้วบ่ หมุบอีกแล้วพี่น้องครับ โอ้ แต่ว่าตัวนี้มีดิ้น มีดิ้น
ตัวนี้มีดิ้น
มีดิ้น นั่น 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 ที่วัด นั่น นั่น
ของคักเดี๋ยว
ฮะ
ของคักเดี๋ยววะ
เอ้ย เขี่ยผักบุ้ง
จะเขี่ยยังไงแล้ว
เขี่ยผักบุ้งบ่พอเด้ เขี่ยผักเกษตรนำอยู่ติ มันหมันน้ำ มันผักเกษตรแหละ เอาพี่น้องนั่นดิ ตัวปลา
โอ้ย
ฮะ ว่านึกว่าไปแล้ว
โอ้ย ดึงบ่ขาดเว้ย โอ้ย เป็นเชือกก็ดิ โอ้ย ฮะ ดึง
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ โอ้ เสียงปลาสวบพุ่นหัวหน้าเอ้ย นี่ปลาถูบไหม นี่ปลาถูบ
เดือนหนึ่งนะ
โอ้ย อยากม่วนเข้าไปใส่ได้เด้เนาะ คันนี้เป็นไงนี่ บ่หล่อน เอ้า คันนี้แม่หัวหน้าเอ้ย ว่าอยู่ว่าคันเบ็ดหายไปไสวะ บัดนี้แถมอยู่นี่ แหม พุ่นน่ะ ผักบุ้ง โกงขนาดเลยคันเบ็ด บ่รู้ว่าสิอยู่บ่เด้อ ทิดวัดเด้ ไอ้ทิดวัด ไอ้ทิดวัด ข้อยย้านบ่อยู่หลายอยู่นี่ โอ้ อยู่ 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 ทิดวัด ทิดวัด มา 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 อยู่ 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 หัวหน้า อยู่ อยู่ ตัวงาม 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 ปลาตัวนี้
งามเว้ย งามเว้ย
ตัวงามเว้ย ไปเห็นตัวอยู่ที่หลัก นี่ นี่ เด้
แสดงว่าของเรากินได้
บ่ได้กินนี่ ตัวงามอยู่ อ่ะ โอ้ ตัวนี้ตัวงาม บ่มีบาดแผลเลยตัวนี้ สงสัยคนจะกิน
เอาไปกิน
อ่ะ
เอา
นี่พี่น้องครับ
หนึ่ง
ตัวงามอยู่ ตาย ที่ว่าตัวตายเอาวางไว้ข้างนอกนี่ ตัวตายวางไว้ข้างนอกนี่
เดี๋ยวเอาออก สองแต้ม
สองแต้มครับพี่น้อง
โอ้ คือเห่าแต่ละตัวนี้
นี่คนได้ปลาดุก
บวกไง สาม
สามแต้ม ได้ตัวหนึ่งอยู่ ปลาดุก
สี่
สี่แต้ม
กำลังงาม
กำลังงาม
โอ้ คือมีแต่ตัวเห่าแท้ สี่เลยเด้เนาะ ห้า
ห้าแต้ม แต้มที่หกพี่น้อง
หก เห่าก็เก่า
แต้มที่หก
เจ็ด
เจ็ดแต้ม
แปด
แปดแต้ม
น้อยลง น้อยลง เก้า
เก้าแต้ม
เอาตายกับขังใส่กันติ
บ่ เดี๋ยวสิออกอยู่
10
10 แต้ม
โอ้ ปลาดุก
โอ้ มีบักใหญ่ๆ นะ บักตัวละโลกว่า
นี่
11
11 แต้ม ปลาดุกพี่น้อง ตัวแรก 11
12
12 ปลาตอง
13
13 ปลาไหล 14 ก็ปลาไหล
ปลาไหล 15 ปลากด
15 ปลากด
16 ก็ปลากด
16 ก็ปลากด เอาครับพี่น้อง นี่แหละครับปลา ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ ตัวน้อยอยู่ก็จริง แต่ว่าก็ได้หลายตัว อ่ะ จังใดก็มายามอีกรอบสองพี่น้อง พุ้นละ ประมาณจัก 5 ทุ่มพุ้นละ มาครับพี่น้องครับ ยามเบ็ดรอบดึก รอบ 5 ทุ่มกว่าพี่น้อง หลอนไปแล้วสองคันครับผม โอ้ พี่น้องครับนี่ นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วตัว นี่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่ครับผม นี่ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาก่อนนะพี่น้องเอ้ย พอดีทิดวัดเราบ่ทันมาฮอดครับ ทิดวัดเราเข้าห้องน้ำอยู่ ไปพี่น้อง คันต่อไปครับ โอ้ พี่น้อง คันนี้มีอาการครับ คันนี้มีอาการ โอ้ โอ้ ครับ โอ้ ปลาเข็งใหญ่พี่น้องครับ โอ้ ปลาเข็งใหญ่ นู่นตัวปลาเข็ง อ้าโถ พี่น้องเอ้ย ตัวปลาเข็งแม่ของทุกคนนะ ปลาเข็งใหญ่ครับ คันนี้ก็ซบหมุบๆ นี่พี่น้อง นี่ครับ หมุบๆ จังซี่นี่ บ่ปลาไหลก็ปลาค่อละ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง มีลุ้นครับ มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้น คิดว่าเราไปถ่ายอยู่พี่น้อง เราเข้าห้องน้ำอยู่ หลุดแล้วบ่ นี่เด้ เอา นี่ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม แต้มที่สามแล้วครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ พุ่นนะ พุ่นนะ ปลาตัวนี้พี่น้องครับ โอ้ย ปลาตัวใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้ย อ้วนดีขนาดเลย ดูที่วัด อ้วนดีขนาดเลยวะ
นี่ตัวนึง ขอตัวนึง
ถูกปะ โอ้ ปลาตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เนี่ยใส่มันทำไมหมดคืน มีตัว มันขั้นนี้ครับพี่น้อง พี่หมูไก่ๆ โอ้ย ตายเลยพี่น้องเอ้ย ตายคอรอครับ แข็งเกเร แข็งเกเรครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ พี่น้องครับ โอ้
ตัวโลอยู่กัน
โอ้ มันค้างอยู่ทั้งโคกคุณ
มันค้างทั้งโคก
โอ้
กินน้ำกวน
คือโตดำเลยวะ ฮะ
เป็นน้ำ
ปลาป่น ปลาป่นพี่น้อง
น้ำมันใส
มาพี่น้องครับ มาสรุปกันไปที่นี่พี่น้อง
เหยื่อเขียดแล้วพี่น้อง ตัวแรกนี่
มาเบิ่งเหยื่อเขียดครับ ทิดวัดเอาเหยื่อเขียดใส่สองตัวพี่น้อง ติดตัวหนึ่ง
สองตัว
นี่ครับ
นี่เหยื่อเขียด
โอ้ พี่น้องครับคุณนะ
นี่จะบอกเหยื่อกิน เป็นเหยื่อเขียด อันนี้บ่แม่นเหยื่อเขียดดอกนี่เนาะ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ งาม
เทเลย เบิ่มเลย
เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนเดี๋ยว
อ่ะ สรุปผล
นี่ครับ
ยามเช้าเทีเดียว
เอาบังเลย
โอ้ย
นี่ครับ
ประมาณ 8-20 ตัวนี่ไป
บ่นับดอกครับพี่น้อง มันหลายตัวโพด
ค่อยนับยามเช้า
พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง เอาเทเลย ที่รถ
ของแท้
เขาใส่ด่างนี่เห็นบ่ อันนั้นเขาใส่ด่างกวนนี่เห็นบ่
บ่ ก็ได้อยู่โอ้ย ส่วนล่าง ต้องเพิ่งว่าปานใดดอกมันเขาใส่ด่าง มันบ่ค่อยกิน
ครับพี่น้องครับ โอ้
ตายบ่
งาม ตาย เอาออกซะ ตัวตายเฮ้ย เอาครับ บัดนี้พ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มาลุ้นกันอีกทีหนึงว่าสิหมานบ่หมานครับผม นี่นะครับพี่น้อง สะพานครับผมนี่ สะพานครับ นี่นะครับหม่องนอนครับ มื้อนี้กันมากันหลายคนอยู่ ห้าคนหกคนครับพี่น้อง นี่ครับ ผูกเปเตรียมตัวสินอนกันแล้วครับนี่ กราบสวัสดีครับ พากันมายามเบ็ดครับ ยามมื้อเช้าพี่น้อง แจ้งหูแจ้งตาแล้วครับ มายามเบ็ด ยามมาได้หลายหลังแล้วครับ แต่บ่ทันได้ปลาตัว พี่น้อง มีแต่คันหล่อน คันบ่หล่อนก็มี โอ้ เมื่อคืนก็คือต้องได้จับอยู่เหรอ ช่วงที่จับเขาเจ้ามาไต่ปลา ไต่ปลามันตื่นเร็วที่นี่ โอ้ มันคันนี่พี่น้อง โอ้ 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 ที่วัด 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 ที่วัดมาปลาตัวนี้ที่วัด นี่ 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 นั่นน่ะ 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 อ่ะ สีแดงเอ้ย แต้มแรกช่วงเช้านี่
รอบแรก
รอบแรกวะ พ้นได้วะ
รอบแรก พ้นพอดี
นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ มาแล้วพี่น้อง
เตรียมไปเรื่อยๆ
แต้มแรก
ใส่นกต่อปะ
ไปพี่น้อง ยามคันต่อไปครับผม โอ้ ครับพี่น้อง คันนี้มีอาการครับ นุ่มนับ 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 นุ่ม นะครับ โอ้
งามแล้วบัดนี้
โอ้
ไปแล้ว
เอาดูชัด ดึงดู นุ่มนับ นุ่มนับอยู่เด้
นุ่มนับ นุ่มนับก็ยังปลาดุกแท้ แม่นบ่
ไม่บ่เนี่ยแล้ว ปลาดุกมันแล้ว
โอ้ ของงาจังหัก เออ ห่วย
โอ้ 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 โอ้
ลอกแรกคือเก่า
มา มา โอ้ ตัวงามอยู่ตัวนี้ ตัวงามอยู่
โอ้
อันนี้ เออ
ไปย้อนเพิ่นเล่นนั่น นุ่มนับ นุ่มนับอยู่ เพิ่นหมดแฮง
หมดแฮง ฮะ มาแล้วครับ ช่วงเช้านี้พี่น้อง ไปที่วัดไป ไปคันต่อไปเฮา โอ้ ที่วัดมาเบิ่งคันนี้ดู
โอ้
โอ้ย หมูกูจูเลย โค้งเลยที่วัดเอ้ย ตอนนิ่งขนาดวะ
อยู่บ่ล่ะ
อยู่บ่
เดี๋ยวมึงดู
เอาลองดู
โอ้ย อยู่ มันก็ดึงไปซั่นวะ
โอ้โห อยู่ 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 อยู่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อยู่ โอ้ เฮ็ดเบ็ดงานลูกมันเนี่ย เบ็ด
เออ เฮ็ดงานแล้ว
มันสิ
มันสิดึงเนี่ย มันสิดึงเนี่ย
มันเอาปล่อยเบ็ดลงอีก โอ้ ปล่อยเบ็ด ปล่อยเบ็ดลงอีกก่อน ปล่อยเบ็ดลงอีกก่อน โอ้ พี่น้อง
เนี่ย
พอดอย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยว
ปล่อยเบ็ดลงอีก ปล่อยเบ็ดลงอีก
หลบเฮา หลบเฮา มันสิของ เซาของแล้ว หลบแม่ หลบแม่
เอาหลบ หลบ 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 โอ้ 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 โอ้ย
ของแท้
โอ้ย ของแท้เลยดิ
โอ้ ทำงานอยู่ในเว้ย
ว้า ถือว่า เอาจนได้เลยว่าทิศวัดน่ะ
เอาจนได้ เอาจนได้
โอ้ย เอาจนได้เลย
ดิ้นให้ค่อยไหม
เอา ยก ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน อย่าเพิ่งปลด
เดี๋ยวนะ
เออ เถอะ โอ้ ว้า พี่น้องครับ ไซโลมาอีกแล้ว ไซโล
เบ็ดปลาค่อทำงานแล้ว
ไซโลมาอีกแล้วครับ ทิศวัด
โอ้
ทิศวัดเล่นไซโลอีกแล้วครับ โอ้
เบ็ดปลาค่อทำงานอีกแล้ว โอ้ บ่ได้เด้นี่
โอ้
เล่นกับของใหญ่บ่ได้เด้นี่
เอ้ย
อื้อ หนักตึงเลยบาดนี้
อ่ะ ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วย นี่ครับพี่น้อง ช่วงเช้านี่
หนักตึงเลย
ครับ โอ้ย สะใจขนาดนั้นวะ ทิดวัดสะใจขนาดเลย
บ่คิดว่าสิทำงานช่วงเช้าเว้ย
โอ้ย มาพี่น้องครับ <coughs> มาพี่น้องครับ บัดนี้ โอ้ย พยายามเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ช่วงเช้านี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวพอเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งตัวใหญ่ตัวเดียวพอครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ พุ้นนะ ตัวนี้ แปโลครับพี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะ อันนี้ครับเป็นปลาน้อยครับพี่น้องนี่ เป็นปลาน้อยครับนี่ ลอกแรกหลายตัวอยู่ครับ นี่ นี่ครับผม เดี๋ยวน้ำมนต์นี่เทใส่นำกันหมดเลยพี่น้อง อ่ะ
เอาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ หมานหมานหมานพี่น้อง หมานหมาน บ่เคยหมานเทื่อ อ่ะ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง โอ้ ปลานี่กระสังไว้นี่ ของเฮียตืดบ่ โอ้ พี่น้องครับ โอ้ มีบกใหญ่พร้อม มาเบิ่งของพันโซครับ
นั่งเลยหรือพี่ร่างทั้งเงา
ปาด
เบ็ดเกินเงาว่าไงแต่วันเบ็ดปลาหลด
ของพันโซครับพี่น้อง
โอ้ อ่ะ ก็ปานนั้นเรายังสิ
มากันทุกคนครับผม เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาส่ำนี้แหละครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำมนต์พาลุยเด้อพี่น้องเด้อ ได้บ่ละปลาครับผม
มันไปใส่ไปยามอยู่
ว่า
เรามา เรามาจอด
อ๋อ
เบิ่งส้มปลาสิดอก
ครับผมครับ
มันมันมันใส่ตาใส่น้ำเนี่ย ตาใส่น้ำเนี่ย ของไฟแม่ ถุงไฟแม่ มันมีปลาบ่ตายอยู่สี่ห้าตัวอยู่
คือใส่น้ำน้ำเลย
มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ หมานคือเก่าครับ พี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้ก็ปลาตายครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้ำมนต์พาลุยเด้อพี่น้องเอ้ย หมานครับหมาน